สวัสดีค่ะผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะผมเข้าสู่ช่อง Vorakit Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะคะผม ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันใน map Minecraft เอาชีวิตรอดของเรากันเหมือนเดิมนะคะผมใน EP ที่ 31 นะคะผม EP นี้นะครับเราจะมาทำอะไร EP นี้นะคะผมก็จะมาทำฟาร์มต้นไม้นะคะผมเนื่องจากว่า ในตอนนี้นะครับคือไม้ผม หมดกล่องนะคะคือ เราใช้ไม้เยอะมากในการสร้างฟาร์มต่างๆเนาะนะคะก็คือใช้ไม้ในการ craft stick อย่างเงี้ยนะคะเพื่อ craft torch อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือใช้ไม้เยอะมาก เนาะนะคะตอนแรกก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าจะสร้างฟาร์มอะไรนะคะในตอนแรกเนาะก็โอเคก็เลยคิดว่าจะมาสร้างฟาร์มต้นไม้ละกันนะคะผมเนาะก็คือ ต้องมีคนถามเลยว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ตัดแบบแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะผมเพราะว่า เหตุผลก็คือมันไม่มีอะไรทำอะฮะ <laughs> ก็เลยจะมาสร้างฟาร์มต้นไม้นั่นเองเนาะ ย้อนแย้งแฮะไม่เป็นไรนะคะแต่ก็จะสร้างละกันเนาะนะฮะ โอเคคือไม่ใช่อะไรคือซีซั่นที่แล้วเนี่ยนะคะเราก็สร้างฟาร์มต้นไม้เนาะเดี๋ยวซีซั่นนี้เราก็จะมาสร้างบ้างนะฮะโอเค ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันตรงบริเวณที่ ตรง หลังฟาร์มผึ้งตรงเนี้ยนะฮะก็คือมาเคลียร์พื้นที่นะฮะโอเค ซึ่งสำหรับฟาร์มต้นไม้เนี่ยนะคะผมจะสร้างอยู่ 2 ชนิดนะครับก็คือต้นโอ๊กกับต้น birch นะครับ คืออันเนี้ย โอ๊กกับ birch นะคะผมโอเคเนาะ คือ2ไม้นี้ผมใช้บ่อยที่สุดนะคะคิดว่าจะเอาไว้ สร้างบ้านในอนาคตด้วยแหละนะคะเนาะ ก็คืออาจจะไม่สร้างหมด ไม่ใช่สร้างสิคือไม่ใช่แบบสร้างฟาร์มต้นไม้ครบทุกชนิดนะคะผมโอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะคะก็ได้ทำการเคลียร์พื้นที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมต้อง คำนวณพื้นที่ก่อนนะเนี่ยว่าเราต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มตรงนี้เลยนะฮะ สัก เว้นจากตรงนี้ 1 2 3 เนาะแล้วก็ 1 2 3 อ่ะสักตรงนี้ ซึบอุ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนพื้นนะคะเนาะคิดว่าจะเอาเป็นพื้น stone brick นะฮะ เพราะว่ามีแค่หินอันนี้แหละนะฮะ <laughs> ก็คือได้ไปฟาร์มหินมาแล้วนะคะก็ตรงนี้แหละเนาะนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา craft เลยดีกว่า จืบ เดี๋ยวเราจะ craft เป็น slab เนาะเพื่อให้มันประหยัดพื้นที่นะฮะ สังเกตว่ามีหมวกทองด้วยเนาะถามว่าเอามาทำอะไรก็ตอนแรก ไปตามหาเจ้าอันนี้นะคะชูมไลเนาะก็ต้องไป Nether นะฮะ โอเค เราเว้น3ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนพื้นนะฮะ ปาบ โอเค จึ๊บ แบบนี้นะฮะ โอเค แล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างต้นสัก เท่าไหร่ดี 6 แล้วกันนะฮะ 1 2 3 1 2 3 โอเค วางตรงนี้ จึ๊บ โอเค ดูดีนะฮะ จึ๊บ โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอทำการ เคลียร์ดินก่อนละกันเนาะนะคะ เพราะว่าเราต้อง เคลียร์อีกยาวเลยนะคะผม โอเค ตามภาพเลยฮะ โอเคฮะ ก็ตอนนี้นะคะ ผมได้ทำการเปลี่ยนพื้นเป็นเจ้า Stone Brick Slab เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผม โอเคเนาะ ก็มีความสวยงามดีนะคะผมเนาะ โอเค ขอ เนื้อวัวหน่อยครับ โอเค ขอหนังด้วยได้ไหมอ่ะ ซึบ โอเคฮะ ขอบคุณฮะ <laughs> โอเคมา ก็ผมได้ทำการวางต้นไม้ไปแล้วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอมาวางต่อก่อนนะฮะ โอเค คือผมได้ทำการแยกทำเป็น2ฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งนี้จะเป็นของเจ้าต้นโอ๊กนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นของเจ้าไม้เบิร์ดนะคะผม โอเคเนาะ โอเค วางไม้เลยฮะ ไม่ใช่วางไม้ วางเจ้าต้นอ่อน ซึบ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยฮะ ซึบ ซึบ เดี๋ยวผมจะวางรั้วด้วยนะคะผม เพื่อที่จะกันไม่ให้ พวกสัตว์ต่างๆมันมาเดินเล่นในฟาร์มของเรานะฮะ โอเคเนาะ โดยเฉพาะ ตัวที่มีสีเขียวๆนะฮะ <laughs> นะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอปักทอดก่อนนะฮะเนาะ แต่เรามีเจ้านะ เนี่ย โอเค ผมจะทำการเว้นไว้6บล็อกนะฮะ 1 2 3 4 5 6 นะฮะ โอเค เจ้า3บล็อกนี้จะเป็นทางเดินของเรานะฮะ โอเค ซึ่งทางเดิน 1 2 3 จึ๊บ โอเค ตรงไหมเอ่ย ตรงนะฮะ คือเอาง่ายๆเลย คือผมจะเว้นระยะ ต้นนะคะผม ในแถวเดียวกันเนี่ย เว้น6บล็อกนะคะผม เมื่อกี้เนาะ เนี่ย 6บล็อกหมดเลยนะครับ เนาะ ส่วนตรงนี้ก็6บล็อกเหมือนกันนะฮะ โอเค ก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะฮะ แล้วต้นใหญ่เนี่ยตัดยังไงเนี่ยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรผมลง add-on เจ้า ตัดต้นไม้เร็วไว้นะฮะ ไม่มีปัญหาเนาะ โอเค 1 2 3 4 5 6 ชึบ โอเค แสงสว่างน่าจะถึงกันนะฮะ จึบ โอเค โอเค ประมาณนี้นะคะผม เดี๋ยวข้างในเราจะวางไงดี วาง เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันไม่มีระหว่างกลางอะดิ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะนะฮะ เดี๋ยวผมไปวางรั้วก่อนนะฮะ รั้วนี่ใช้รั้วหินนะคะผม เพราะว่าหินนี่เยอะซะเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวตามแนวรั้วแล้วก็วางอันนั้นก็ได้นะฮะ วางท็อตเนาะ มันจะได้สว่างเนาะ เจ็บ โอเค พอไหมเนี่ย ฟาร์มเราค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะเนี่ย แต่ซีซั่นที่แล้วใหญ่กว่าเยอะเลย <laughs> นะฮะ เจ็บ โอ้โห เห็นปะ มันมีเงามืด ต้องมีตัวเกิดแน่นอนฮะคืนนี้ โอเค นี่เป็นทางเดินเนาะนะฮะ โอเค เดี๋ยวทำรั้วตรงนี้ จึ๊บ เอ้ย ไม่ ทำเป็น3เลยแล้วกันนะฮะ โอเค แล้วก็วางเลยฮะ ปาบ โอเค จึ๊บ จึ๊บ เอา โอเคฮะ ตรงนี้หน่อยนึง นิดนึง โอเค รอบนอกเริ่มมีตัวเกิดแล้วนะฮะ โอเค รีบวาง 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 คือถ้ามันจะมีตัวเข้ามาข้างในก็น่าจะมีแค่แมงมุมอะนะ เพราะว่ามันปีนได้ไง เนาะ เอาน้องไก่ โอเค เหมือนผมจะข้ามมาเยอะไปนะฮะ ไม่เป็นไร เหลือดีกว่าขาดนะฮะ ว่าแต่ผมจะทำยังไงดี คือไม่อยากใช้ท็อตนะฮะ เนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ วางอย่างนี้ฮะ จึ๊บ วางตามแนวต้นเลยฮะ ทุกต้นต้องมีไฟนะฮะ ไม่งั้น ต้นไม้มันจะไม่โตนะฮะ คือตอนเช้ามันก็โตแหละ เพราะว่ามีแสงแดดเนาะนะฮะ แต่ถ้ามันเป็นตอนกลางคืนอะนะฮะ เนาะ ก็มันมีแสงสว่างบ้างนะฮะ มันจะได้เติบโตตลอดเวลาเนาะ โอเค โอเค เรียบร้อยฮะ ส่วนฝั่งนี้แล้วก็ อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ ครี หามาเยอะใช้หน่อยนะฮะ อุ้ย วางผิด โอเค โห สวยงามมากนะฮะ เกิน <laughs> โอเค เดี๋ยว ตรงนี้เราต้องย้ายนะฮะ แต่ กล่อง โอ้โห โอ้โห ชุมนุมเครือญาติซอมบี้เหรอฮะ เยอะจริงๆนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ เก็บมาฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราวางไว้ตรงนี้แหละนะฮะ เนาะ โอเค ส่วนดินแล้วก็ฝากไว้นะฮะ ตรงนี้เลย โอเค เตียงนอนมา อ่ะ โต๊ะคราฟด้วย เอาไปให้หมดฮะ ยกเว้นกล่อง กล่องไว้นี่แหละนะฮะ ในนี้มีแต่ดินกับ บล็อกหินเนาะ หาเรื่องเหรอครับ ปาบ โอเค เดี๋ยวเรามาวางกล่องไว้สักข้างหน้าเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะแยกประเภทของไม้เนาะ เวลาเราตัดไม้เสร็จนะฮะ โอเค จึ๊บ โตเลย จึ๊บ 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 โอเค จึ๊บ โอเค ปรับ กล่องแรกเอาเป็น ไม้เบิร์ดนะฮะ กล่องที่2จะเป็นไม้โอ๊ก โอเค จึ๊บ จึ๊บ ปรับ โอเค ปรับ โอเคนะคะผม แล้วก็เตียง เตียง เตียงด้วย เตียงไว้สัก ตรงนี้ฮะ โอ้โห เหมาะสำหรับการเดินเข้าไปมากนะฮะ เดี๋ยว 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 เราวางอย่างนี้ไม่ได้ฮะ จึ๊บ อย่างนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ เว้นที่หน่อยนะฮะ แล้วก็ ขอค้าประตูรั้วหน่อย จึ๊บ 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 แปะ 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 เอ้า อ๋อ มันแปะอย่างนี้ไม่ได้ เศร้าใจจุง โอเค ถ้างั้น อย่างนี้แล้วกันฮะ จึ๊บ <laughs> โอเค ขอป้าย ขอป้าย เดี๋ยวนะ โอเค โอเคฮะ มีคนเดินมาได้ยินเสียง ป้าบ Tree Farm นะคะผม ไปนอน โอเคฮะ ก็สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะคะ ก็ EP นี้ไม่มีอะไรมากหรอกเนาะ ก็แค่จะมาทำฟาร์มต้นไม้ เฉยๆนะคะ เพราะว่าไม่มี ฮะ <laughs> โอเค เพราะว่าไม่มีอะไรทำนะคะ ไม่ต้องตกใจฮะ นี่มันเป็น เจ้า แอดออน นะคะผมเนาะ ก็คือมันจะตัดไม้ให้เราแบบ ทั้งต้นน่ะนะคะ แต่อันนี้ต้นใหญ่มัน น่าจะใช้การไม่ได้นะคะผม โอเคเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม ก็ถ้าใครให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะผม โอเคเนาะ เพราะว่าคิดไม่ออกแล้วนะคะตอนนี้เนาะ <laughs> คิดออกอย่างเดียวคือทำฟาร์มต้นไม้เนาะ เพราะว่าไม้หมดโลกตอนนี้นะฮะ หมดโลกตรงไหนล่ะ เต็มเลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บุย